หลังเกมวันนี้ก้องอยากพูดอะไรกับบรรยากาศหลังเกมที่วันนี้ ในรอบ 5 ปีเลยนะที่บอกว่าเราไม่เคยชนะสวนปทุมทุกรุ่นนะครับวันนี้เป็นรุ่น 14 ปีที่ก้องเป็นผู้เล่นอยู่ในทีมนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของสามโคกเราที่ชนะสวนปทุมทีมใหญ่ของปทุมธานีเราก้องพูดอะไรหน่อยครับ ก่อนเดินความรู้สึก
ดีใจครับที่ยิงได้แล้วพาทีมชนะ
นะครับ
ก็ แมตช์หน้าก็ชนะอีกครับ
ครับผมแล้วก็อยากพูดอะไรกับเพื่อนร่วมทีมครับ
ก็ เล่นดีทุกคนครับ
ครับผม
มันช่วยกันไล่ช่วยกันวิ่งดีครับ
ครับพูดถึงวันนี้สวนปทุมเป็นไงบ้างในความรู้สึกเราที่ได้สัมผัสกับเรียกว่าทีมใหญ่ของปทุมเรา
เหนื่อยครับ
เหนื่อยนะและคิดว่าเราชนะ วันนี้ได้เนี่ยเพราะอะไรครับ
ทุกคนครับช่วยกันวิ่งช่วยกันไล่ช่วยกันสู้ครับ
ช่วยกันเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นครับก็อยากฝากอะไรกับน้องๆปีต่อไปที่จะมาเล่นในรุ่น 14 ปีที่เราจะมีโอกาส
ก็สู้ต่อไปครับทำให้ได้ครับ
นะครับของเราก็จะขยับขึ้นเป็นรุ่น 16 ปีในปีหน้าเนาะนะครับวันนี้ขอบคุณครับก้องภูวดลมุ่งงานครับกับ1ประตูที่เรียกว่าทำให้สวนปทุมครับ นะฮะรายงานผลใครกันไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ โอ้โหครับ เลยก็ต้องขอบคุณผู้ปกครองรุ่น 51 ครับที่วันนี้เอาเรียกว่า ดูแลกันดีครับในเรื่องของอาหารเรื่องของครับ หลังเกมครับ ผู้ช่วยโค้ชเป็นไงผู้ช่วยโค้ชเป็นไงวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็สถานการณ์ค่อนข้างบีบคั้นครับ
ลุ้นทุกจังหวะ
ครับประตูเดียวที่นำไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับอึดอัดทั้งเกมครับครึ่งหลังโดนโถมหนักลูกด้านข้างเขาอันตรายครับ
ครับแล้วนี่
แต่เด็กๆใจสู้ครับเราผ่านมาได้ครับ
ครับผม ครับ
เยี่ยมครับสามโคก
แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นครั้งแรกในรอบ5 ปีเลยนะครับที่เราชนะโรงเรียนนี้ได้นะครับในรุ่นนี้นะครับ
อ้าวเหรอครับ ในรุ่นนี้
เพราะว่าไม่เคยชนะเลย ถือว่าทีมเก่งมากครับทีมนี้ครับฮะ
มัน เราก็ต้องให้เครดิตทางโค้ชทางเด็กด้วยครับ
ครับผม
ทุกอย่างมันไปด้วยกันครับ
นะ ไงก็ขอบคุณมากนี่คือผู้ปกครองครับแหมเรียกว่าโอ้ดูแลดีครับ นะครับ นี่กำลังดูผลข่าวแล้วครับ อ๋อข่าวไม่ลงนะไม่ลงอ๋อดูหนังโป๊อยู่นะโอเคฮะโอ้โหนะเขานั่งดูหนังโป๊ได้อยู่นะครับ <laughs> แม่เป็นไงครับคุณแม่ครับวันนี้มาดูลูกชาย พอได้เนาะได้ชุ่มชื่นหัวใจนะฮะโอ้นะวันนี้ชุ่มชื่นหัวใจนะครับ คุณแม่บีมเป็นไงบ้างครับมาไกลจากเพชรบูรณ์ จันทบุรีอ้าว จันทบุรีก็หลังเจ็บหมดเลยครับอ๋อจันทบุรีนะ
สนุกเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนานๆมาดูบอลลูกทีฮะ
ประทับใจมากเลยค่ะ
สนุกเนาะ
สนุกมาก
ครับผมเรียกว่านี่เป็นเกม มาได้ครับโค้ชต๊อกนภาทัศลุงครับวันนี้ลูกทีมเป็นไงบ้างครับเป็นไงครับ
ดีใจครับ
ดีใจ
เด็กๆชื่นชมหัวจิตหัวใจของเขา นะมันเราเตรียมทีมกันมานานเพราะฉะนั้นเราแบบ เขาก้าวผ่านตรงนี้ได้มันก็ต้องพัฒนาต่อไปดีใจมันเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยครับ
ครับผม พูดถึงสวนปทุมรูปแบบเกมเขาวันนี้ได้เห็นการเล่นเขาแล้วเป็นไงบ้างครับ
เขาก็เป็นเกมที่ดีนะเรา มันชิงจังหวะกันสามารถแพ้ได้ชนะได้เราก็เขาก็โอเคแดนกลางมัน แข่งกันตรงแดนกลางว่าใครจะนั่นกว่า
ครับผม
ครับแต่ของเราวันนี้ชื่นชมเด็กที่เด็กเรามันมีความมุ่งมั่น มันต้องการขึ้นเบอร์หนึ่งสักที
ครับผม ครับผม
ครับ
แล้วก็อยากให้พูดอะไรถึงรุ่นต่อไปในปีหน้าครับที่ว่าต้องจะมาเจอกับทางด้านทีมยักษ์ใหญ่อย่างสวนปทุมครับ
ก็อยากให้ ทุกอย่างมันเกิดจากการฝึกซ้อมครับความมุ่งมั่นความตั้งใจอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเกมฟุตบอลขอให้ตั้งใจฝึกซ้อม นะครับ โอกาสมันมีสำหรับทุกคนอยู่แล้วอยู่ที่เราจะก้าวไปถึงไหม ครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณโค้ชตอนนภามากครับนี่ก็เป็นหนึ่งโค้ชที่มาดูแลรุ่น14 ปีครับ นะครับก็ถือว่าเป็นบันทึกเอาไว้นะเรื่องของนะครับ การแข่งขันในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนครับแล้วก็จนกว่าพบกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ